ไม่ได้ยินเสียงรถ
มาดิเฮียบัดหน้าชนอ่ะ
ไม่ใช่พวกเรา
รถมานะมีรถมานะ
ไม่ใช่
น่าจะเป็นน่าจะเป็นผู้ชม
เอาหน่อยเว้ย
ฮูดดำอ่ะ
เอ็ก
มาแล้ว
มันมันมาแล้วมันมาแล้วอยู่โกดังเนี่ย
มีรถหมอมาด้วย
บูมหน่อยเว้ย
รถ standby เหรอ
เออหมอ
มันมาแล้วนะแต่มันมันน่าจะรอเซตกันอะ
มาแล้วนะมาแล้วนั่นน่ะ
ตัวใครอย่าเหม่อนะมามาแล้ว
มันจะบัมไปแล้ว
มาแล้วพี่
มันบัมแล้วมันบัม
แล้ววะ
โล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 
ใจเย็นใจเย็น
มึงก็ชนมันดิไปดิ
ไม่ดิ
ไปแล้วบอกด้วยนะ
เออ
สาลายอากาเมะสู้ไม่สู้
กระทืบมันกระทืบมัน
มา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 เล่นรวมกันนะบัมรวมกันบัมรวมกัน เอซีบัมรวมกัน บัมรวมกันที่เราจอดเนี่ยบัมรวมกันที่เราจอดเอซีอ่ะบัมไกลเอซีกลับมา
เฮ้ยผมพัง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 
พังตรงไหน
ตรงไหนแจ้ง
แดงเสาแดงสีแปดสีเทา
เสาแดงเสาแดง
ผมวิ่งเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปนะเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปทิศเรานะ
พูดพูดเหรียญหนู
หลังอยู่หลังเสาแดงขวามือเลยพี่
หลังหลังเสาแดง
ไหนหาไม่หา
ลงตรงกลางลงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เนาะพวกเราเนี่ยตามมารถรถผมพังรถผมพัง
มาพังตรง
กินยาวิ่งไปอยู่ผมกินยา
เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเราตกเพื่อนเราตกสองคนมันลงตรงเพื่อนมันลงตรงกูรถกูรถกูรถกู
รถอะไร
เห็นป่ะเทล่าขาวขวามือ
ตกนะหนูตกนะ
รถกูรถ
ลงเลยช้าแล้วลงเลยมึงลงเลยตอนนี้เลยเร็วๆเทล่าขาว
มาเล่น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 บุญกลับมาบุญกลับมาฝั่งเราบุญกลับมาฝั่ง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เล่นรวมกันเอฟซีเล่นรวมกัน ไอ้บ้านรถประมูลเขาจับให้หน่อยสามห้าจับประมูลให้หน่อย
พี่เฟรนตรงกลางพี่เฟรนตรงกลางโหลพี่เฟรนตรงกลาง
เอาศพเขามากเอาศพเขามาก
กูอยู่ไหนยิงนะ
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
เอาศพเขามากมึงเบรกรีเฟกดิ มึงยิงเบรกรีเฟก มึงฟังกูใครยืนเฉยๆมึงเอาศพมาเอาศพไปไกลๆเอาศพไปไกลๆไปไปไปเขามาบ้านเราตัวนึงเขามาบ้านเราตัวนึงที่เบรกอยู่
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนก็ฟังกูชุบเพื่อนก็ฟังกูมาชุบเพื่อนอีกมาชุบเพื่อนอีก
รถประมูลเขาล่วงนะ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเลย
ไอ้
แฮร์รี่แฮร์รี่มึงปิดแฮร์รี่ไปปิด
ชุบเยอะๆชุบเยอะๆ
ไอเปอร์ย้ายศพมาทาง
พื้นด้วย
ไอเปอร์ย้ายศพ
ยิงหน่อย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 
ปืนหลังบ้านโคตรเยอะ
ชุบน้ำบน
กูรีอยู่กู
วิชั่นผมชุบบนวิชั่น
ตีดิกู
มึงมึงตีไปมึงเล่นไป
สกอตเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
สกอตเปลี่ยนมีดสกอตเปลี่ยนมีด
สกอตเปลี่ยนมีด
บ้านมันเจอบ้าน
กระจอกไอ้ควาย
กลับมาหน่อยกลับมา
กระจายมากทำศพหน่อยทำศพหน่อยหลังบ้านเราทำศพหน่อย
มากันหลังบ้านหน่อยมันมาชุบหลังบ้าน
หลังบ้านหน่อย
สกอตกันหลังบ้าน
ตาย
กลับบ้านหน่อยกลับมากลับมาเล่นบ้านหน่อยกลับมาเล่นบ้านปะ
กลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้าน
กลับบ้านเลยเปลี่ยนมีกลับมาเล่นบ้าน
ชุบชุบชุบเปลี่ยนมีดแล้วกลับมาเล่นบ้านหมด
เลยไปเล่นบ้านเลย
แย่งศพแย่งศพแย่งศพบอกแย่งศพบอกเอาเอาศพบอก
ปืนโฟกัสตัวชุบปืนโฟกัสตัวชุบเยอะปืนโฟกัสตัวชุบปืนโฟกัสตัวชุบปืนโฟกัสตัวชุบ
แท็กดำเห็นป่ะเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
เฮ้ยปืนฝั่งเราจับปืนบันดีปืนฝั่งเราจับปืนบันหน่อย
เร็วๆมึงเรียก
ขยับศพหน่อยขยับศพหน่อยขยับศพหน่อยทำศพหน่อยทำศพหน่อย
ดีเว้ยวันนี้
ไป
เดี๋ยวไปดึงมาข้างหลังเลย
ปืนตัวชุบเยอะปืนยิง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 ตัวชุบเยอะแบ่งคนกันด้วยแบ่งคนกันด้วยแบ่งคนกันด้วย
ไปอีก
ขยับตัวอีกขยับตัวอีกมึงเห็นแอตตันป่ะเห็นแอตตันป่ะมึงเห็นแอตตันด้านขวาป่ะดึงศพมาแอตตันเลย
ดึงศพมันมา
แอตตันดึงศพมาแอตตันดึงศพ
ดึงศพมาตรงหญ้าดึงศพ
เอาศพมาแอตตันเห็นป่ะเห็นแอตตันมัน
ล่วงนะปืนแท็กล่วงแล้วนะ
ศพมาพื้นหญ้าดึงใครใครมือบ้างดึงศพใครมือบ้างดึงศพหมด
แย่งมาอย่าแย่งตัวชุบ
ย้ายศพมาแอตตันย้ายศพมาแอตตันย้ายศพมาแอต
มามึงย้ายศพมามึงไหวแล้วเอซีมึงไหวแล้ว
คืนจัดเลยคุยคืนจัดย้ายศพมาแอตตันปิด
ขยับออกมาข้างหลังขยับออกมาข้างหลังขยับออกมาข้างหลัง
ด้วย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไปช่วยข้างหน้าหน่อย
สกอตเปลี่ยนมีดสกอตเปลี่ยนมีด
ขยับศพมาข้างหลังอีกดิขยับมาข้างหลังอีก
ปืนยิงตัวชุบเยอะปืนยิงตัวชุบเยอะรีเฟกปืนยิงตัวชุบเยอะปืนยิงตัวชุบเยอะ
ยิงคุย
ปืนยิงตัวชุบเยอะ
ยิงดิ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 
ไปคุยอะไรมึงไปคุยอะไรเหี้ยจะโคกไอ้คุยเหี้ยโคก
คนมาหน่อย
เหี้ยสามยังไม่ร้อย
เฮ้ยกูตายกูตายชุบดิ
ไอ้สัตว์สามสามยังไม่ร้อยเลยเหี้ยโง่ชิบหายสัตว์เจกูสวนดิสัตว์เหี้ยจะโคกเหี้ยตายไอ้เหี้ยจะโคกไอ้สัตว์มึงไปคุยอะไรเหี้ย
ช่วยเพื่อนดีมึงช่วยเพื่อนดีมึงรีเพื่อนดี
ไม่ต้องชุบแล้วสกอตไม่ต้องชุบเลยเว้ย
ตายโง่จัด
ชุบหน่อยซีเร็วไอ้เหี้ยให้กูได้ขึ้นรถอีกรอบเฮ้ยชุบกูสิไอ้สัตว์
โง่คุย
เฮ้ยเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำไรเนี่ยมึงเห็นกูไหมเนี่ยเฮ้ย เอสซีมึงเห็นกูไหมเนี่ยชุบยังอ่ะ
อุ้มอุ้มศพ อุ้มศพ มีคนชุบยัง อุ้มศพมันไปหน่อย
ชุบชุบเลยชุบเลยเฮ้ยยิงหน่อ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 ย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ชุบบอลอยู่ชุบบอลอยู่
เฮ้ยยิงสิเหี้ย
ไม่เป็นไรบอสบอสไหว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 
ไหวเดี๋ยวกูเปลี่ยนเกมเองถ้ากูตื่น
บอสขึ้นบอสเปลี่ยนเกมนี้บอสมาหน่อย ชุบแล้วชุบ
เจอกูหน่อยไอ้สัส ร้องดิเหี้ยมึงร้องมา ร้องดิไอ้สัส
หาตัวเพื่อนชุบรีบไปหาตัวเพื่อนชุบ ไปคุยอะไรไปคุยอะไรสัตว์
ร้องดิเหี้ยมึงร้องมาดิ เปลี่ยนป่ะเกมเปลี่ยนป่ะไอ้เหี้ยเกมเปลี่ยนป่ะ เกมเปลี่ยนไหมน้อง หนีไปไหนอะหนีไปไหนเอ้ย
ตัวมันชุบอยู่บ้านมันสามตัวไปปิดหน่อยไปปิดหน่อยมันชุบอยู่บ้านมัน
หนีไปไหนไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นทุกตัวเฮ้ยกูไอ้เหี้ย บวกสี่ล้ม
ไปปิดตัวชุบบ้านมันหน่อย
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรมึง เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ใจน้องใจน้องไม่ต้องไม่ต้องวัดมากไม่ต้องวัดมากไม่ต้องวัดเยอะไม่ต้องวัดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เอาเอ็มนายมาแทงพี่
ออกออกออก
นายมาลุม เอาหน้าไฟเลย
ไหมอ่ะ สวยสวยเอ้าใครยิงเอามันยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเราเหลือเยอะจัดเราเหลือเยอะจัดเฮียชิวมันทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไปไหนวะรีแฟกไปไหนวะ
เอามาเคที่สาม
ไหวป้าไหวป้าไอ้เหี้ย ออกเลยออกเลยกูเล่นเองออกเลยกูเล่นเอง
บ้ามึงเข้าบอดิมึงเข้าบอให้หมดมึงเข้าบอให้หมดใครว่างเข้า
ไหวป้าน้องไหวป้าน้องเมจิกซีเดเพอร์เมจิกซีเดเปอร์ไอ้เหี้ย
อย่าลุมเลยอย่าลุมเยอะ
ออกสิออกออกออก
เฮ้ยเอ็งไม่ไม่เนี่ย
ออกดิ
เอ็งไม่ไม่เนี่ย
โง่
หารถตัวเองหารถตัวเอง
วิ่งมาหยิบศพคนละศพข้างหลัง แล้วหยิบศพไปที่รถตัวเอง ซ่อมรถ แล้วรอครับ
วายวายจะร้องอะไรอีกรอบนี้จะร้องอะไรอีกไอ้สัตว์ ร้องอะไรอีกไอ้เหี้ยร้องอะไรอีกไอ้กล้วย ไอ้เหี้ยไฟนอกก็แพ้พวกกูไอ้สัตว์ตกไว้ติดไอ้เหี้ย มึงเว้ยไอ้รถ ไอ้สามห้ากูอยู่ไหนวะ
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ไอ้ขอกองซ่อมหน่อย
เสียงเพลงติดมาก
มูเว มูเว มูมูมูเว มูเว มันอย่างงู้นอย่างนี้ครับพี่มันอย่างงู้นอย่างนี้ครับ
เพื่อนเลิกบัฟเลิกบัฟเพื่อนใจเย็นใจเย็นเลิกบัฟเพื่อน
ไม่ต้องรีบมีฮาคิมีฮาคิไม่ต้องรีบ
ให้กูหาสามห้าไปเจอหาหน่อยดิอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละ
ศพศพอยู่ตรงข้างหลังมามามา
มูเว เอ้ยมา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 
อยู่ตรงกบนะอยู่ตรงกบนะเพื่อน
มูเวมูเว
เดี๋ยวไปเอาพี่แป๊บ
พี่เกียรอยู่ไหนอ่ะ
รอกันนะ
มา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 
มารถดิ
ตำรวจยี่สิบสี่นะไหวนะ
ไอพี่เกียรมารถดิ
อย่าไปบัฟกับมันปล่อยมันเลย
เลิกบัฟเลิกบัฟโฟกัสตรงนี้ก่อนโฟกัสตรงนี้ก่อน
อะไรนะ
ฮัลโหลมีใครเผื่อปล้นบ้างมีใครเผื่อปล้นไหม
มีถุงห่อ
ไม่ไม่มีครับ
มีมีศพอีกไหมมีศพ
พร้อมห่อยังพร้อมแล้วบอกนะ
มีฮาคิ
ยังยังยัง
มีฮาคิมีฮาคิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมหารถผมไม่เจอว่ะ
มาเอาศพก่อนเร็ว
เฮ้ยอย่าโลกดิ
เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนพาไปพาก็ได้
มีกูมีถุงห่อ
ๆนั่งไปกับเพื่อน
ยังไม่ต้อง
เฮ้ยกูไม่มีกูมีถุงเดียว
ไม่เดี๋ยวนั่งไปกับเพื่อน
มึงอ่ะสั้น
ไปหน่อยพี่พี่พี่แข็งอุ้มหน่อยพี่
งอมไม่งอมรีเฟกงอมไม่งอม
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
อุ้มไปก่อนศพมันเหลือมาฆ่าไอ้เหี้ยนี่นี่มันพูดไม่หยุดเลยเนี่ยมันตายแล้วมันพูดไม่หยุดเลยเนี่ย
ขึ้นมาฆ่าดิ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะนับนะหนึ่งสองสาม
ห่อเลยใช่ไหม
เลยจะห่อเลยใช่ไหมอะไรเราห่อเลย
ห่อเลย
มาแล้ว
มีศพตรงไหนเหลืออีกเปล่า
มีอุ้มไหมมีได้อุ้มไหม
โอ้ใจเย็นขับออกอ่ะใจเย็นๆอย่าชนเพื่อน เพื่อนอย่าโลกอย่าโลกอย่าชนเพื่อนอย่าเพื่อนจะโดนตำรวจ
เฮ้ยสามารถกูขึ้นไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปพาวเปล่าวะ
ต้องปลดล็อกใหม่
อย่าออกทางด้านหลังอย่างเดียวนะ ข้างหน้าก็ออก
ขอคนปิดเปิดบ้านคนหนึ่งได้ไหมครับ
ก็ได้นะ
พอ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 ดีกว่าพอดีกว่าพอดีกว่า
สามคนเองมึงไหว
มันมาขึ้นกบมา
เราจะเล่นไหนกันมาส่วนใหญ่อะ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เหรอพี่เป็นไรวะ
เลยแยกกลุ่มเลย
นี้ส่วนใหญ่อุ้มนะมึง
ระเบิดมันอยู่ข้างหน้าระเบิดมันอยู่ข้างหน้าระเบิด
พี่ปลดล็อกดิผมขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้สักคันเลยอ่ะ
ตัวบั๊กปะเนี่ย
เดี๋ยวอุ้มสองตัวอุ้มเดียว
พี่พี่จะเล่นเหมือนเดิมนะพี่จะไปดึง
เอาศพไปดิ
เมืองให้นะ
เล่นบ้านได้นะ ใครที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะไปบ้านได้นะ
อุ้มศพไปก่อนอุ้มศพไปก่อนเลยเดี๋ยวกูจับตำรวจเองทั้งนั้นอ่ะ
ต้องรอตมไปก่อนก็ได้
พาวที
ตมทีนึงก็ได้
เมื่อเอาศพไปก่อนเมื่อเอาศพไปก่อน
แจ้งพาไปพาวเลย
เข้าบ้านเยอะมันมัน
เมื่อเอาศพไปก่อนกูจัดการ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเดี๋ยวกูไปลากตำรวจใครอุ้มได้อะศพกูเอาไปดิ
เอาศพไปก่อน
พยายามอย่าอย่าลากเข้าบ้าน
เอาศพไปก่อนคนนึง
ไอ้เฮียเก่งจัด โดนแบนไหมเนี่ย เก่งจะโดนแบนไหมเนี่ย